นะคะมาดูความช่วยเหลือนะคะที่คนบันเทิงส่งให้ค่ะบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครลืมกันจริงๆค่ะวันนี้นะคะหลายคนเข้าไปเติมเติมน้องเกลในไอจีแม่ชมนะคะแต่ปรากฏว่าได้ได้เห็นภาพความน่ารักความน้ำใจค่ะจากครอบครัวของแม่ชมเนี่ยไปสู่พี่น้องชายแดนกัมพูชาค่ะแล้วน้ำใจที่ว่าคุณผู้ชมเขาขนกันเป็นคันรถเลยนะคะดูตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะเขียนเลยบริษัทของชมจำกัดค่ะร่วมส่งต่อความช่วยเหลือและกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้โดยเร็วค่ะของที่บรรทุกไปนะคะก็เป็นของใช้ที่จำเป็นมีกะละมังมีที่นอนและอุปกรณ์เป็นสายไฟนะคะพี่น็อตเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องสายไฟอยู่แล้วนะคุณผู้ชมกิจการของพ่อน็อตเนี่ยค่ะแล้วก็แปะสติกเกอร์น้องเกลสายฟ้าพายุในคอมเมนต์ของโพสต์แม่ชมเนี่ยมีคนเข้าไปขอบคุณสำหรับน้ำใจของครอบครัวนี้นะคะเท่าที่ทราบมาค่ะคุณแม่ชมเนี่ยเขาติดต่อไปกับคนที่สุรินทร์นะแล้วก็บอกว่าให้ถามดูนะคะว่าขาดเหลืออะไรแล้วก็ checklist มาเลยพอเสร็จปุ๊บปั๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ อืม
โทรปุ๊บโอ้โหเป็นของเป็นคันรถแบบนี้ไปเลยนะคะ
ของพร้อมจัดส่งเลยทีเดียวนะคะ
ใช่เป็นบริษัทของแม่ชมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รถเป็นของพ่อน็อตถือว่าเป็นแบบความน่าชื่นชมจริงๆของบ้านนี้เนาะแล้วคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ อืมจริงๆก็มีดาราอีกหลายท่านนะที่แบบว่าปิดทองหลังพระนะคะหลายคนก็ทำกันอยู่นะคุณผู้ชมนะอ่ะหายใจลึกๆพักเรื่องเครียดๆกันบ้างขนาดพี่ทหารเนี่ยอยู่กับความเป็นความตายทุกวี่ทุกวันเขาบอกว่า
อืม ปิดทองหลังพระใช่ อืม ค่ะ อืม
ยังขอมีมุมที่แบบว่าขอคืนรอยยิ้มให้ประชาชนได้บ้างคุณผู้ชมขานี่นะ
ขอให้ได้ยิ้มบ้างเออ ค่ะ นี่ไง
ยามศึกเรารบยามสงบเราฮาค่ะพี่ๆทหารกล้าของเราขอแปลงร่างเป็นสายแฟร์หน่อย
อืม ค่ะ
ดาราคนดังบอกว่าเห็นแฟชั่นเซตนี้ของพี่ๆแล้ว
โอ้โห
ยอมเลยจ้ะนี่ fashion week มาเอง
โซจึ้งโซจึ้ง
คุณผู้ชมดูภาพนะแต่ละคนแต่ละพี่นี่บอกเลยว่าทหารแท้ๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
น่าจะได้เห็นภาพกันแล้วเนาะพี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เป็นรั้วของชาติอยู่บริเวณตาเมือนธมเนี่ยพี่ๆแกก็โพสต์ภาพที่ตัวเองสวมใส่ชุดที่คนไทยเนี่ยนะพี่น้องคนไทยบริจาคส่งศูนย์อพยพกันไปไง
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเครื่องแบบของพี่ๆทหารเอาจริง
มันจะเป็นกล่องผู้หญิงอะเนาะ
มันโดนระเบิดโดนกระสุนยิงจนยับเยินหมดแล้วเออหอบอะไรมาได้เท่าที่เหลือมาก็ว่ากันไปนะแล้วที่มันฮาคือมันเป็นเสื้อผ้าบางชุดเนี่ยนะเขาบริจาคมาเป็นชุดผู้หญิงคุณผู้ชมเพราะว่าบริจาคเผื่อคนที่อพยพมา
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ๆโอ้โฮเอ็นด
ขออนุญาตแซวพี่ๆเด็ดูดูดูนี่นะคุณเชิ้ตสีพอทนตาข่ายฟ้าพอเลยเออนี่ทหารกล้าสายแฟร์หน้าเกรงขามกี่โมงเออ
เออ ก็เป็น เอ อ
แม้แต่คนในวงการบันเทิงยังยอมแพ้ค่ะแห่แซวกันเยอะเลยค่ะพี่เปิ้ลนาคอนก็มาพี่เออัญชลีนะคะหรือว่าแกรนเดอะสตาร์เข้ามาคอมเมนต์ใน
เออ ค่ะ
ไอ จี ของไทยรัฐค่ะบอกว่านี่ตายแล้วเราส่ง fashionista ไปรบค่ะแต่ละคนบอกอุ้ยพี่ๆน่าเอ็นดูเหมือนกันนะอืม
ไปรบโอ้ ขอให้พี่ๆปลอดภัยด้วย
เขาเรียกอะไรนะ หน้าโหดหมดคิตตี้เออนะคะพี่หญิงทิติการก็มาคอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตขำนะคะแต่ว่าพี่ๆน่ารักมากค่ะพี่เบิ้ลปทุมราชขอแชร์โพสต์เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอีสานแบบฮาๆไว้ไงพี่แจ๊ค
ประมาณนั้นฟีลนั้น เออ บอกว่ากูแห้งลบมาเหนื่อยแม่แม่โอ้ย แบบว่าลบมาเหนื่อยเหลือเกิน
อ่า
แล้วจะแบบว่าให้แบบแฟชั่นแบบนี้อีกเหรอเออ
เออเพิ่งลบมาเหนื่อยๆก็เออเห็นแบบนี้ก็เออเอาเหอะนะพี่แท็กภรัณยูมามาแซวบอกว่าไม่ต้องอายอย่าแชร์นะอย่าแชร์เท่ากับแชร์โลดเออส่วนพี่แสนนากาก็มาแบบซึ้งๆค่ะแชร์โพสต์พี่ๆทหารบอกว่า
เออ กูเห็นลบมาเหนื่อยๆอยู่ แชร์ ค่ะ อืม
ใจพวกคุณมันเท่ใส่อะไรก็เท่ครับแล้วก็ลงท้ายด้วยว่ากราบหัวใจฐานทุกคนทุกหน่วยทัพด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ขอให้พี่ๆทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าชุดอะไรก็ตามแต่หัวใจพวกพี่หล่อมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่ากราบหัวใจเลยนะคะ
ใช่
หลายคนที่ช่วยปกป้องอธิปไตยให้บ้านเราอืม
ใช่ แล้วอีกอย่างนะนอกจากภาพความน่ารักน่ารักของพี่ๆในมุมนี้แล้วอ่ะหลายคนก็เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งคือน่าสงสารพี่ๆมากคือภาพแบบเท้าเปื่อยอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
โชว์กันแบบนั้นเลยเพราะสี่สาห้าวันแล้วอยู่ในรองเท้าคอมแบทมันอับแล้วก็พี่ๆเขามีการบอกมานะว่าต้องการผ้าอนามัย
่ อืม ถูกต้อง อืม ค่ะ
คือไม่ใช่ทะลึ่งตึงตังนะคุณผู้ชมเอาไปใช้ไปซับเหงื่อที่เท้าของพี่ๆทหาร
เอาไปซับตรงนั้นแหละใช่ นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันส่งไปได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ
ค่ะอืม
อีกหนึ่งความ